สลามอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องโซเฟียมาแล้ว channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ สาม สูตรนะคะ วิธีการพอกหน้าจากอะไรเอ่ย ก็คือนี่เลย มะละกอนะคะ อันนี้แบบหน้าสดเลยก็คือเตรียมจะพอกหน้าให้ดู โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่า สาม สูตรนี้ผสมอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็บดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ง่ายๆเลย นำมะละกอมา หนึ่ง ชิ้นถึงสองชิ้นนะคะ แล้วแค่บดใส่ถ้วย แล้วก็นำมาพอกหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูไปดูวิธีที่สองกันนะคะ วิธีที่สองนะคะ ก็คือนำมะละกอนะคะ ก็คือเราก็คือบี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ผสมกับโยเกิร์ตนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเป็นรสธรรมชาติเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นรสเอ่อพวกเอ่อสตรอเบอรี่มะพร้าววุ้นอะไรเงี้ย คือมันจะไม่สามารถพอกหน้าได้นะคะ เอาแบบธรรมชาติเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวจะผสมให้ดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอแกะโยเกิร์ตแป๊บหนึ่ง แกะเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาช้อนตักเลยค่ะ ก็ประมาณในส่วนของ หนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ผสมไปใน มะละกอที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีที่สามกันนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ วิธีที่สามนะคะ ก็คือง่ายมากเลย เป็นน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งแบบนี้หาซื้อตามเซเว่นนะคะ ใกล้ๆบ้านได้เลย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือจะเป็นมะละกอ หนึ่งถึงสอง ชิ้นมาบี้นะ ให้ละเอียดแบบนี้ แล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งนะคะ โอเค เดี๋ยวผสมให้ดูเลยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ เทลงไปเลย นี่นะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันแบบนี้ ก็น่ากินเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> น่ากินเหมือนกันเนาะ โอเค แต่อันนี้ไม่ได้กินมาพอกหน้าจ้ะ โอเค อ่ะ โอเค อันนี้คือจะครบ สาม วิธีแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูการพอกหน้ากันว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ก่อนเราจะพอกหน้านะคะ พูดประโยชน์ถึงมะละกอกับประโยชน์อะไรบ้าง ก็คือว่าบำรุงผิวพรรณ ลดจุดด่างดำ ลดเลือนริ้วรอยประมาณนี้นะคะ ก็คือทำให้ผิวหน้านี่นุ่มนะคะ ก็คือไม่แห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพอกหน้ากันเลย มันมี สาม วิธีเนาะ นั้นเดี๋ยววาเลือกมาวิธีหนึ่งก่อนละกัน ว่าจะเอาเป็นโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็มะละกอ เดี๋ยวพอกให้ดูเลย อันนี้ล้างหน้าคือหน้าสดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพอกให้ดูเลยนะคะ อันนี้คือมือก็ล้างแล้วเหมือนกันเนาะ โอเค ก็จะมาพอกเลย ทิ้งไว้ประมาณสัก เอ่อ สิบห้า นาทีก็ได้ค่ะ แบบนี้นะ พอกลงไปเลยค่ะ เว้นในส่วนของดวงตานะคะ ริมฝีปาก ประมาณนี้เนาะ พอกลงไปเลยจ้ะ มันจะช่วยลดจุดด่างดำได้ด้วยนะคะ เนี่ยมีรอยสิวด้วยก็ ก็นั่นไปเลย ทาทับไปเลย มันก็มีมีของมะละกอมาด้วยนะคะ ก็แบบ ผสมผสมไปนะคะ คิดว่านะคะมันจะเหมาะกับทุกสภาพผิวอะค่ะ ผิวมัน ผิวแห้ง ผิวขาดน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ได้หมดเนาะ ทำอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ทิ้งไว้สัก สิบห้า นาที แล้วค่อยล้างออกตามปกติเลยของเรานะคะ งั้นเดี๋ยวก็ยังไงขออนุญาตไปล้างหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ โอเคค่ะ อันนี้คือล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าแบบ เออ มันจะมีความเนียนๆเหมือนกันเนาะ แล้วก็หน้ามันนุ่มอะ ปุ๊บ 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 อย่างเงี้ย เออ หน้ามันนุ่ม แล้วก็รู้สึกหน้าเนียนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าส่วนของด่างดำต้องใช้เวลานะคะ ก็คือไม่ใช่ว่าวันเดียวปุ๊บจะหายเลย ก็คืออย่างน้อยคือทำอาทิตย์ละครั้ง สอง ครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องทำไปเนาะ โอเค ก็คือจะบอกว่าใช้ธรรมชาติดีที่สุดค่ะ แล้วเราก็คือจะไม่ต้องเสี่ยงแพ้เสี่ยงอะไรเนาะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย คือเป็นของธรรมชาติจริงๆดีกว่า มันจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะคะ โอเค ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ ก็พบกับสาระความรู้ดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง โซเฟียมาแล้ว channel ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สลามอะลัยกุม สวัสดีค่ะ